สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวหมู่บ้านพฤกษา สิบสอง เส้นเลียบคลองสาม จังหวัดปทุมธานีนะครับผม หลังนี้นะครับเป็นบ้านไซส์ใหญ่นะครับทำเลค้าขายเหมาะมากๆเลยครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ตรงกับถนนสองด้านครับผม การสัญจรได้สะดวกมากๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับในซอยนี้ไม่มีร้านค้าเลยครับ ใครอยากเปิดร้านค้านะครับเหมาะมากๆเลยครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับสำหรับบ้านหลังนี้คือสามารถเข้าออกได้สองทางครับ สามารถเข้าซอย สิบหก ก็ได้นะครับ ห่างจากปากซอยเพียง ห้าสิบ เมตร หรือสามารถเข้าซอย หกทับสอง ก็สามารถเข้าได้นะครับ หลังนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ หน้าบ้านไม่ชนกับใครเลยครับ ที่สำคัญนะครับ ลมโกรกตลอดเวลาเลยครับ เดี๋ยวผมพาชมบริเวณถนนหน้าบ้านกันก่อนนะครับ บริเวณถนนหน้าบ้านค่อนข้างกว้างนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปครับ สามารถทะลุซอย สิบหก ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ใครที่ซื้อบ้านหลังนี้นะครับ ผมจอดรถหน้าบ้านได้หนึ่งคัน ในบ้านได้หนึ่งคันนะครับ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนมากันเยอะๆเนี่ย สามารถจอดรถบริเวณส่วนกลางได้นะครับ เดินจากจุดจอดรถเข้ามาในบ้านเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบริเวณตัวบ้านกันนะครับผมบ้านหลังนี้เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวานะครับ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน หน้าบ้าน หนึ่ง คัน ในบ้าน หนึ่ง คัน ต่อเติมรีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะครับผม กระเบื้องที่ใช้นะครับจะเป็นกระเบื้องลวดลายสวยงามมากๆเลยครับผม ด้านข้างนะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยการตีระแนงไม้หน้าสี่นะครับ ไล่ระดับกัน ใครที่อยากได้บ้านโทนเย็นๆผมแนะนำหลังนี้เลยนะครับ ที่สำคัญบ้านหลังนี้ได้บริเวณด้านข้างด้วยครับผม รั้วนะครับ รั้วหน้าบ้านเป็นสีขาวนะครับผมสวยสะอาดตามากๆเลยนะครับ ดูสิครับบริเวณหน้าบ้านค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมสามารถนะครับทำกิจกรรมหน้าบ้านได้อย่างสบายใจเลยครับมาดูในส่วนของบริเวณด้านข้างบ้านนะครับผมเห็นไหมครับว่าด้านข้างบ้านเนี่ยมีความกว้างมากๆเลยนะครับผมบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังริมนะครับจะเป็นบ้านหลังริมในครับผมจึงสามารถใช้เนื้อที่ใช้สอยได้อย่างจุใจเลยครับผมด้านข้างตีระแนงนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านเช่นกันนะครับผมของเรามีการเดินรางน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องฝนตกเลยครับผมน้ำสามารถไหลโฟลว์ออกทางท่อได้อย่างดีเลยครับ สำหรับบริเวณภายในตัวบ้านนะครับมีขนาดโอโถงมากๆเลยนะครับบ้านค่อนข้างโปร่งนะครับด้านข้างเราเปลี่ยนหน้าต่างให้ใหม่หมดเลยเป็นกระจกบานสไลด์เขียวตัดแสงนะครับผมเห็นไหมครับบ้านเข้ามาแล้วรู้สึกโทนสว่างมากๆเลยครับด้านข้างนะครับจะเป็นบริเวณห้องน้ำครับผมเดี๋ยวผมพาชมบริเวณห้องน้ำกันก่อนเลยนะครับของเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดนะครับผมมี rain shower อันใหญ่ไว้ให้ด้วยนะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์แล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่เลยครับพร้อมอยู่ได้เลยครับ สำหรับบริเวณหลังบ้านนะครับเราจะต่อเติมเต็มตัวบ้านเลยนะครับเป็นครัวนะครับเป็นครัวไทยนะครับสามารถประกอบอาหารได้อย่างจุใจเลยด้านบนครับเราจะติดลูกหมุนไว้ให้ด้วยนะครับผมด้านขวานะครับติดเป็นกระจกนะครับผมสามารถมองทะลุเข้ามาได้ทำให้บ้านดูกว้างและโปร่งขึ้นมากๆเลยครับตรงนี้เป็นจุดบริเวณติดตั้งเครื่องซักผ้านะครับเราก็เดินท่อ service ไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีจุดปลั๊กบริการไว้เรียบร้อยแล้วครับเรามาดูกระเบื้องนะครับของครัวหลังนี้นะครับผมใช้ลวดลายที่สวยงามนะครับเน้นโทนขาวตัดสีดำนะครับผมทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเปลี่ยนหน้าบานให้ใหม่หมดเลยครับผมเปลี่ยนซิงค์ก่อเคาน์เตอร์ครัวใหม่เลยครับใครที่ได้บ้านหลังนี้ไปเป็นเจ้าของนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่บ้านหลังนี้แตกต่างจากบ้านหลังอื่นก็คือบริเวณบันไดนะครับบันไดเนี่ยหลังนี้เป็นหลังริมเขาทำบันไดค่อนข้างกว้างนะครับผมไม่ได้อึดอัดเลยนะครับดูสิครับบันไดกว้างจริงๆใครที่กลัวว่าบันไดจะชันนะครับหลังนี้ไม่ชันเลยครับผู้สูงอายุขึ้นได้อย่างสบายเลยครับผมถัดเข้ามาในส่วนของบริเวณชั้นสองนะครับชั้นสองเนี่ยประกอบไปด้วยสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับอีกไฮไลท์หนึ่งคือตรงนี้นะครับบริเวณโถงทางเดินเนี่ยครับผมสามารถวางของบริเวณนี้ได้ด้วยนะครับเพราะมีความกว้างมากๆเลยนะครับบ้านหลังอื่นปกติเดินขึ้นมาจะเป็นโถงทางเดินแคบๆนะครับแต่หลังนี้พิเศษมากๆเลยครับโถงทางเดินค่อนข้างกว้างนะครับเดินสวนกันได้อย่างสบายเลยครับผมเดี๋ยวผมพาชมบริเวณในห้องนอนแรกกันก่อนอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับว้าวดูสิครับเรามีการติดมุ้งลวดเหล็กดัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ของเรามีการเปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่หมดนะครับเปลี่ยนไฟเปลี่ยนปลั๊กให้ใหม่เปลี่ยนประตูให้ใหม่หมดเลยนะครับลูกบิดเราก็เปลี่ยนให้ด้วยครับสำหรับห้อง Master Bedroom นะครับหลังนี้นะครับจะได้พื้นที่ใช้สอยอย่างจุใจเลยนะครับผมเรามีหน้าต่างด้านข้างให้ด้วยนะครับสำหรับบ้านหลังริมหลังนี้ด้านหน้าบ้านนะครับหน้าต่างตรงนี้เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับสามารถเปิดรับลมได้นะครับผมเพราะตรงนี้จะตรงกับซอยสิบหกนะครับไม่ชนกับใครเวลาเราเปิดหน้าต่างออกมาเนี่ยจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะครับขวางทางนะครับทำให้เวลาเปิดหน้าต่างนะครับลมรับเข้ามาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับและข้างบ้านนะครับบ้านหลังนี้นะครับเขาปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลยนะครับผมและห้องนอนที่สามนะครับอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับผมหลังนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปว่าหน้าบ้านไม่ชนกับใครนะครับเวลาเปิดหน้าต่างออกมานะครับจะรับลมได้อย่างเต็มที่นะครับเช่นกันครับติดมุ้งลวดเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเปลี่ยนกระเบื้องใหม่หมดเลยครับ บริเวณห้องน้ำชั้นสองนะครับดูสิครับโถงทางเดินก็กว้างนะครับตรงบริเวณหน้าห้องน้ำและที่สำคัญในห้องน้ำเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดเช่นกันครับผมเปลี่ยนชักโครกให้ใหม่นะครับอ่างล้างหน้าติดกระจกใหม่ติด rain shower ใหม่มีหน้าต่างระบายอากาศไว้เรียบร้อยแล้วครับกระเบื้องที่ใช้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยเช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาบ้านหลังนี้ให้ฟังกันนะครับ หมู่บ้านพฤกษา สิบสอง เส้นเลียบคลองหลวงคลองสาม จังหวัดปทุมธานีนะครับ หน้าหมู่บ้านใกล้ตลาดนะครับ สามารถทะลุออกซอย สิบหก ได้นะครับ ทะลุส่วนกลางของหมู่บ้านเลยครับสำหรับด้านหลังหมู่บ้านก็สามารถทะลุออกได้ด้วยนะครับ มีโรงเรียนศิวลีอยู่ในหมู่บ้านเลยครับผมสำหรับราคานะครับ บ้านหลังนี้ราคาปกติอยู่ที่ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคาไม่ถึง สอง ล้านนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีโอนพร้อมยื่นสินเชื่อให้เลยครับสำหรับใครที่อยากนัดชมบ้านนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ทางรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับผมบ้านของเราค่อนข้างมาไวไปไวนะครับ ใครที่อยากมาชมบ้านนัดมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวหมู่บ้านพฤกษา สิบสอง เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ